องคมนตรีเป็นประธานปิดโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงประจำปี 2567 วันนี้ที่ Watsakathiem อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงประจำปี 2567 ในความอุปถัมภ์ของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มีพระสงฆ์และสามเณรจากทั่วประเทศเข้ารับการฝึกอบรม ระหว่างวันที่ 3-22 มีนาคม 2567 จำนวน 100 รูป โครงการฝึกอบรมครั้งนี้เป็นโครงการในความรับผิดชอบของพระราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติสมถวิปัสสนาตามแนวสติปัฏฐาน 4 อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในฐานะศาสนทายาทได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนได้กว้างไกลมากขึ้น เป็นการสืบทอดพระสัทธรรมให้คงอยู่สืบไป อันเป็นการสนองพระราชประสงค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้น เพื่อสนับสนุนให้พระสงฆ์ได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงเข้าถึงแก่นพระพุทธศาสนาและนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทอย่างถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อให้เป็นหลักทางใจของประชาชนและเกิดประโยชน์แก่สังคมไทย
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงประจำปี 2567 วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงประจำปี 2567 ณ Watsakathiem อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมมีพระจากทั่วประเทศเข้ารับการฝึกอบรมระหว่างวันที่ 3 ถึง 22 มีนาคม 2567 รวม 100 รูป โครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงเป็นโครงการในความรับผิดชอบของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติสมถวิปัสสนาตามแนวสติปัฏฐาน 4 อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาและเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถให้พระภิกษุสามเณรในฐานะศาสนทายาทได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนได้กว้างไกลมากขึ้นเป็นการสืบทอดพระสัทธรรมให้คงอยู่สืบไปตามพระราชประสงค์การก่อตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่สนับสนุนให้พระสงฆ์ได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงเข้าถึงแก่นพระพุทธศาสนาและนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทอย่างถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจนี้สืบมาเพื่อให้เป็นหลักทางใจของประชาชนและเกิดประโยชน์แก่สังคมไทย
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้กับดิฉันอัศดาพรเขียวอ่อนค่ะ องคมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงประจำปี 2567 พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงประจำปี 2567 ณ วัดสระกะเทียม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ซึ่งวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติสมถวิปัสสนาตามแนวสติปัฏฐาน 4 อันเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาและการพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ความสามารถจึงจัดโครงการนี้เพื่อให้พระภิกษุสามเณรเผยแผ่หลักธรรมคำสอนได้อย่างกว้างไกลและสร้างศาสนทายาทสืบทอดพระสัทธรรมให้ดำรงมั่นคู่สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้น ด้วยมีพระราชปณิธานสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเองนำไปปฏิบัติจนแตกฉานในพระธรรมแล้วนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานเพื่อพัฒนาความรู้และคุณภาพของพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชน จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนสวัสดีค่ะ